วันนี้มาเล่นของเล่น ฟาร์มเห็ด กินข้าว แต่ร้านปิด เล่นของเล่นแทนเลย คาเฟ่ก็มี ยิ้ม ม้าลายก็มี สองตัวยีราฟก็มี แล้วก็มีสองตัว เด็กน้อยก็เล่น หนึ่งคน เด็กน้อยอยากกิน ชาเขียวพามากินชาเขียว คาเฟ่ฟาร์มเห็ดบุรพา เด็กน้อยชอบอันนี้ หนุ่มนี่เลยสิลูก ได้หลายๆอย่าง ไปละ ไปละบอกไม่เล่น น้ำละ มีม้าโยกด้วย ฟาร์มเห็ด ชิงช้า มาโยกมาดูหน่อยเด้อ โยกมาดูหน่อยนี่ เห็ดอย่างเยอะเห็ดอย่างเยอะดู ม้าลายเล่นม้าลายละ ขึ้นมาได้ขึ้นได้ไหมล่ะ <laughs> อู้ขึ้นม้าลายได้ด้วยม้าไม่ใช่ม้าลายมันยีราฟ อู้ขึ้นยีราฟได้ด้วย
แม่ แม่ คะโอ้สูงเลย
ลงไม่ได้ เดี๋ยวจับให้แป๊บหนึ่ง แวบ
เออ
ลงไม่ได้
ว้าว เออลงไม่ได้